รู้ทันสุขภาพกับหมออนามัย การดูแลตนเองจากฝุ่น PM 2.5
การดูแลรักษาการป้องกันตัวเราเองจากฝุ่น PM 2.5 ในช่วงที่มีค่าสูงนะครับ ดูง่ายๆครับ ถ้าสีส้มก็ควรจะหลีกเลี่ยงกิจกรรมนอกบ้านนะครับ ในบ้านเราเองนะครับก็ควรจะมีเครื่องฟอกอากาศอยู่ในห้องนอนนะครับ ที่สามารถกรองอากาศได้และเป็นไส้กรองแบบที่เราใช้ในห้องผ่าตัดหรือ HEPA filter ข้อต่อไปนะครับคือการสวมหน้ากากป้องกันฝุ่น PM 2.5 หน้ากากมีหลายชนิดนะครับ หน้ากาก KN95 หน้ากาก N95 หน้ากากผ้า ซึ่งอันนี้ก็จะมีค่าป้องกันฝุ่น PM 2.5 ได้แตกต่างกัน เลือกใช้ให้เหมาะสม ข้อต่อไปนะครับคือการล้างจมูกนะครับด้วยน้ำเกลือเป็นประจำ โดยการใช้อุปกรณ์การล้างจมูก และก็ใช้น้ำเกลือนะครับ น้ำเกลือนี่ก็สามารถจะเตรียมเองได้นะครับ หรือซื้อน้ำเกลือจากร้านขายยาได้ เรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องของการดูแลผิวหนังนะครับ ถ้าผิวหนังเราแห้งนะครับ แล้วสัมผัสกับฝุ่น PM 2.5 เนี่ย เราก็จะอาจจะมีอาการผื่นลมพิษ มีผื่นคันตามผิวหนังได้ กลับเข้ามาบ้านอันแรกอาบน้ำก่อนเลยครับ เพื่อชำระล้างฝุ่น PM 2.5 ที่ติดตามตัวไป เป็นไปได้นะครับ ช่วงฝุ่น PM คนที่มีอาการทางผิวหนังก็ใส่เสื้อแขนยาว อาจจะทาโลชั่นเพื่อทำให้ผิวหนังชุ่มชื้น สุดท้ายนะครับก็คือการดื่มน้ำเพื่อลดการระคายเคืองในทางเดินหายใจนะครับทำให้คอเราชุ่มชื้นขึ้นครับฝุ่น PM 2.5 หรือฝุ่นจิ๋วนะครับ เล็กนิดเดียวครับ แต่มีผลต่อสุขภาพในหลายระบบ ช่วงนี้ก็คุณพ่อคุณแม่ก็ควรจะดูแลสุขภาพของตัวเองและลูกหลานนะครับ ถ้ามีอาการก็ให้การรักษา มีการทำตามคำแนะนำตามมาตรการต่างๆ ถ้าทำอย่างนี้ได้ในช่วง PM 2.5 3-4 เดือนนี้นะครับ อาการภูมิแพ้ก็จะไม่กำเริบ และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ หมอเป็นห่วงสุขภาพของทุกท่านครับ